Omelet Kids Club อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ
สวัสดีครับอยู่กับช่อง Omelet Kids Club นะครับ ตอนนี้เรากำลัง มาแอบดูนะครับแม่อุ๊มาตัดผมนะครับนี่ครับแม่อุ๊กำลังนั่งหันหลังอยู่นะ แม่อุ๊เขาไปย้อมผมดำมานะครับ โอ้โหสั้นเลยแม่อุ๊
ผมออมเล็ตสิ
เอ้า แม่อุ๊อยู่นี่เหรอ เอ้าผมแม่อุ๊อยู่นี่แล้วใครเป็นคนตัดเนี่ย โอ้โห ไหนน่าเศร้าปะเนี่ย ออมเล็ตนะครับโดนจับตัดผมหน้าร้อนนะครับเพราะว่าผมอะไรแม่อุ๊ผมยาวใช่ไหม
ยาวค่ะ
ผมยาวแล้วก็สระยากมากเลยนะ โอ้ อันนี้เดี๋ยวแม่อุ๊ตัดออมเล็ตเสร็จแม่อุ๊ก็ต้องไปตัดเฌอเบ็ทต่อนะครับ แล้วนี่มีผ้าคลุมด้วยเห็นไหม
มันน่าจะสั้นไปเกินไปนะเนี่ย
โอ้โหสั้นเป็นเด็กมัธยมเลยครับแม่อุ๊ อันนี้แม่อุ๊ก็ต้องซอยนะครับ ซอยให้มันดูสวยๆหน่อยนะเอาเยอะเลยนะครับ ออมเล็ตก็เซ็งนะครับโดนตัดผมนะครับ ซึ่งก็ค่อนข้าง สั้นนะครับดูดิ หน้าหงอยเลยนะ เป็นการตัดผมสั้นในรอบหลายปีนะแม่อุ๊ใช่ไหม
ค่ะ
ปกติก็ไม่ได้สั้นขนาดนี้ใช่ไหม
ใช่
รอบนี้ใกล้เหมือนผู้ชายแล้วอ่ะ
เหมือนผู้ชายเลยเหรอ
เหมือนผู้ชายเลยอ่ะออมเล็ตเศร้าเลยครับดูดิ มีผ้าคลุมด้วย
ใช่ออมเล็ตตอนแรกอ่ะมันก็พอดีไหล่เนี้ยออมเล็ตน่าจะเงยไปอย่างเงี้ยมันก็เลยสั้นไปใหญ่เลย
ชอบอยู่ไม่เฉยอย่างนี้แหละเดี๋ยวสั้นอีกนะถ้าขยับไปขยับมารู้ไหม
เนี่ยมันไม่เท่ากันเลยมันสั้นไปใหญ่เลยอ่ะ
แก้ยากเลยทีเนี้ย
เนี่ยมันไม่เท่ากันเลยนะออมเล็ต
มันต้อง
เพราะออมเล็ตไม่อยู่กับที่อ่ะ
ถ้าจะแก้ก็ต้องไล่ขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมแม่อุ๊
เออ
ตั้งใจหน่อยสิ
ไม่สวยเลยออมเล็ตจริง
ทำไมต้องซอยหน่อยแล้วแหละถ้าไม่สวยอะซอยก็ดูไม่เรียบร้อยใช่ไหม
อ๋อไม่เป็นค่ะตัดเป็นอย่างเดียวตัดตรง
เอา ตัดเป็นซอยไม่เป็นแล้วงานเข้าแล้ว สั้นเลยอ่ะ
มันไม่เท่ากันนะออมเล็ตไหนมามาดูดิ
ดู
ไม่ลูกมานั่งก่อน
เออมันก็หมดไม่เท่ากันนะ
หันหน้าตรงๆก่อนหันหน้าตรงๆมาแกล้งหน่อยสิ
นั่งก่อน นั่ง
ฝั่งนี้ไม่เท่ากัน
นะครับก็สั้นลงไปเยอะนะอันนี้ก็คือผมของเขานะครับ เป็นช่อเลยนะไม่รู้ทำ
แปลว่าถ้าตัดผมสั้นกว่านี้อร่อยไม่ต้องติดกิฟแล้วแหละ
ไหนขอดูหน่อย
ดูดิหันหน้าตรงๆอย่าเอียงคอเอียงอะไรมองหน้าคนโน้น
ไม่ไม่ไม่ หันไปข้างๆมาจะตัดฝั่งนี้หน่อย ไม่เอา
ยาวไปนะครับลองเก็บนิดนึง
ผมกระดกด้วย
ออมเล็ตผมตอนแรกก็อยู่ตรงนี้เลยนะเหลือหายไปหมดเลย หุย มีสาวที่ไหนสองคนเนี่ยหุ่นดีจังเลยอะ โหผมสั้นด้วย น้องน้อง เอ้า ตัดผมสั้นหมดเลยเหรอ เฮ้ย โอ้ เอาเลยก็ตัดผมสั้นแล้วนะครับเป็นไงบ้างครับดูนี่เป็นสาวแล้วโอ้โห ตอนนี้เวลาเราตัดผมสั้นนะมันก็จะมีข้อดีนะครับก็คือเวลาเราสระผมเนี่ยมันเป่าง่ายแห้งไวใช่ไหมแล้วก็สระได้ไวใช่ไหมเฌอเบ็ทเพราะเราไปเล่นทุกวันแม่อุ๊ก็จับบอกให้ถ้าออกไปเล่นมาก็ต้องสระผมทุกวันแล้วก็โหกว่าจะได้สระหลับคาพัดลมกันเลยนะครับเวลาเป่าผมนะชอบไหมออมเล็ตตัดผมตรงนี้เฮ้ยเอาหมุนหน่อยหมุนโชว์หน่อยหมุนโชว์หน่อยเฮ้ หมุนหมุนหมุน นี่นะฮะก็ ตัดจนเสร็จนะครับก็ สั้นไปหรือยาวไปยังไงคอมเมนต์บอกกันได้นะพ่อเอ็มก็เคารพทุกการตัดสินแล้วก็ออมเล็ตเขาชอบพ่อเอ็มก็ดีใจนะครับผม
ถ้าเพื่อนๆชอบ ผมสั้นกับหนึ่งถ้าใครชอบ ผมสั้นผมดาวกับชอด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
ออมเล็ตลองมีอะไรจะคุยกับ FC ไหมคะ ฮะ ออมเล็ตต้องฝึกคุยหน้ากล้องเยอะๆนะเดี๋ยวอีกหน่อยต้องให้ออมเล็ตพูดคนเดียวหน้ากล้องนะครับเพราะว่าออมเล็ตเขาจะได้ฝึกถ่ายคลิปคนเดียวได้เวลาออมเล็ตเขาโตไปนะพ่อเอ็มจะได้ไม่ต้องมาถ่ายให้ตลอดนะครับ
พ่อเอ็มค่ะไปเที่ยวไหนไหมคะ
ปิดเทอมแล้วไป
ปิดเทอมแล้วไปเที่ยวไหนกันคะ
ปิดเทอม
กดไลค์ให้ด้วยนะคะ กดไลค์ให้เชเบตออมเมนด้วยนะคะ
<laughs>
ออมเล็ตพูดไม่เก่งนะเฌอเบ็ทต้องพูดเก่งกว่า
ปิดเทอมเพื่อนเล่นเกม Roblox กันไหมคะ ถ้าเล่นเกม Roblox อย่าลืมไปดูช่องออมเล็ตติ้งเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ออมเล็ตติ้ง cast เกมนะครับผม
ดูชอบพวกเราเลยนะคะ
โอเคนะก็
ใช่ จะได้โลก
เดี๋ยวอีกหน่อยเพิ่มจะให้ออมเล็ตฝึกคุยกับตัวเองหน้ามือถือทุกวันนะครับ
และได้มีโล่เลย
แล้ว ก็จะอัพลงในช่องนะว่าออมเล็ตคุยอะไรต้องให้ฝึกเขาพูดทีละ1 นาที2 นาที3 นาทีฝึกให้เขามองกล้องนะครับไม่ได้มองจอถ้ามองจอจะเป็นอย่างนี้ถ้ามองกล้องจะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเขาจะต้องฝึกเขาทุกวันให้เขาจะได้โตไปเป็นคนที่มีคนติดตามเยอะพูดเก่งๆโอเคไหม
ใช่ค่ะ พี่สาว จู โอเค
โตแล้วจะ9 ขวบแล้วนะ
พี่นาเมีย
ในคลิปนี้เดี๋ยวเราพากันไปกินข้าวแล้วครับตัดผมสั้นน่ารักน่ารักนะพ่อเอ็มก็ตัดมาแล้วเนี่ยเปลี่ยนหลังคาใหม่เนี่ยหลังคาใหม่เนี่ยเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย บ๊ายบาย